สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับผมเช่นเคย นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนหาดาบ โยรุในแมป มีมซีนะครับ ว่ามันหายังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่เกาะ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่เกาะ อันนี้นะครับ มันคือเกาะหมูอายนะครับ ให้เราไปที่เกาะหมูอายนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้อง ไปตีไอ ไปตีไอตัวนี้นะครับ ตัวแต่ละ ที่ครับไปตี ไปตีหมูอายนะครับ แล้วก็ รับเพชรได้ยิ่งดีนะครับ จะได้เงินด้วย นะครับ เราก็ตีไปจนกว่าจะได้ครับ ง่ายๆ ตีไปเลย ตีไปชิวๆครับ นะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ drop ไอหัว noob นะครับ นะครับ ก็ ตีจนกว่าจะ drop แล้วกันนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ นี่ครับก็ drop Noob Head เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง หัวนูบเฮดนะครับ นูบ หัวนูบนะครับ ก็ เราก็ต้องเอาหัวนูบไปอันนั้นนะครับ ไปใส่ที่ตรง นี่ครับ drop มาอีกแล้วครับ drop มาสองอันเลย ไม่ drop อ่ะทุกคน ไม่ต้องรับเพื่อนแล้วก็ได้นะ ดีไปเลย แล้วให้ drop สักสักสามอันก่อน แล้วค่อยไปตี สามตัวทีเดียวเลย มา โอเคครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้อง หยิบ อันนี้ใช้แป๊บหนึ่งนะ แล้วจากนั้นเราก็ต้องไป ไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดเสกนะ แล้วไปที่เกาะนูบแอเรีย แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ เราขอตัวไปรับเพื่อนแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็มาตีกันนะ ตีบอสนูบ มา บอสนูบ ก็ ตีบอสนูบไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ตีไปจนกว่าจะได้นะครับ เออ ก็จัดการไปเลย นี่ครับไม่ต้องหวั่นนะ ไม่ใช่ เอ้า มาไงเนี่ยเนาะ ตีไปก่อน โอเคครับได้แล้วนะ ไอ้นี่มันอยากจะมาไฟว่ะ แตกไปดิน้อง แล้วก็เดี๋ยวกลับไป ที่เกาะ มันมันอยู่ โอ้มันเมื่อกี้พี่พี่อยู่มามันก็ เอาอันนั้นออกมาไม่ได้ ที่เกาะมูไอ เสกเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห เสกไปแล้ว เมื่อไหร่ผมจะได้ทุกคน โอ้โห แบบ แบบรอนานแล้วนะทุกคน ผมตีเป็นร้อยร้อยตัวเลยเนี่ย เอาจริงนะผมตีหลายตัวแล้วนะ ยังครับ นะ อยากจะไฟก็มานะ อย่าหนีดิน้อง โอ้หนีว่ะ หนีทำไม โอ้ อย่าหนีดิ ผู้ชายนะดิโอ้เนาะ หนีโอ้ โอ้ นี่แม่งหนี ไหนแล้ว ใช้ยูโน่ดีกว่า ยูโน่เพิ่งได้มาแล้วเนี่ย เพิ่งได้มานะทุกคนยูโน่เนี่ย เพิ่งได้มาใหม่เลย ลองเรียนหน่อยดิ โหเท่ว่ะ โห ดีได้ดีนะเนี่ย damage เยอะนะเนี่ย ต้องได้แล้วต้องได้แล้วแบบเนี้ย โยรุโยรุ ไม่ได้โยรุครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิว ยูโน่ดีกว่า skill หนึ่งเป็นแบบนี้นะ skill สอง เท่ๆอ่ะเท่ด้วย นะครับวันนี้ ยูโน่ ผมยูโน่ถ้าผม ผมเหลือโยรุอ่ะทุกคน ผมยังไม่มีโยรุเลย เบื่อว่ะทำไมเดี๋ยววะ แล้วเราเราสุ่มผลแล้วกัน เกลือเกลือไปนะ วันนี้มาดูเกลือกันเลย โอเค อืม เก็บ จัดเก็บเต็มแล้วเหรอวะ ทิ้งให้นึง เอ๊ะ กดผิด อันนี้ผลทราย สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์